ก็คงจะเห็นชอบร่วมกันนะครับว่า ความจำเป็นที่จะต้องมี สภาพลเมืองซึ่งจะเป็นเวทีของ การระดมความคิดความเห็นต่างๆของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคการเมือง ระดับชาติก็ดีภาคการเมืองระดับท้องถิ่นก็ดี ภาคราชการ นะครับภาคเอกชนและการที่จะพัฒนา ชุมชนหรือจังหวัดของตนเองนะครับ ซึ่งนำไปสู่ การปกครองตนเองที่แท้จริงตามระบอบประชาธิปไตย หรือที่เราอาจจะรู้จักกันในเรียกกันว่าจังหวัดจัดการตนเองนะครับซึ่ง เมื่อวานนี้เมื่อเราเปิดเสวนาดังกล่าวแล้วนี่นะครับมาใน วันนี้เราก็ให้ เวทีให้แก่ผู้ที่เข้าร่วม การเสวนานะครับได้ร่วมแสดงความคิดความเห็นต่างๆซึ่งเราก็ได้ วิทยากรที่มาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นซึ่ง ล้วนแต่ท่านเป็นผู้ซึ่งมีประสบการณ์ ในเรื่องของ การ จัดการจังหวัดจัดการตนเองมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อำนาจเจริญก็ดี ที่ระยองก็ดีนะครับบ้านจำรุงนะครับ มหาวิทยาลัยของชาวบ้านนี่นะครับแล้วก็รวมถึง การจัดการเรื่องที่ดินที่จังหวัดเชียงรายนี่นะครับผมคิดว่าในที่สุดเนี่ย เราก็ได้ มี การประกาศสมัชชา นะครับซึ่งรวมสามประการดังกล่าวซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่าน อาจารย์สมานนะครับได้สรุปสาระสำคัญของปฏิญญา ถ้าจะเรียกสั้นๆว่าปฏิปฏิญญาจอมเทียนก็คงจะจำได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือปฏิญญาสมัชชา พัฒนาการเมืองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ใคร่ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมเสวนานะครับแล้วก็พี่น้องสื่อสารมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้นำข้อมูลข่าวสารจากการ จัดงานวันสถาปนาและงานเสวนาของงานสมัชชาพัฒนาการเมืองนะครับไปสู่สาธารณชนต่อไปนะครับ เพราะในโอกาสนี้นะครับผมใคร่ขอ เรียนเชิญท่านรองทั้งก่อนนะครับที่อยากจะให้เพิ่มเพิ่มเติมอะไรในประเด็นที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับก็เดี๋ยวท่านก็จะได้เพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญนะครับก็จะเชิญท่านกสิเดชธนทัศน์ท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นะครับได้กล่าวเสริม ในประเด็นของการจัดงานของเราสองวันนี้ครับเชิญครับ
ครับ เอ่อเรียนท่านประธานท่านสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องครับ สาระสำคัญของ สถานการณ์ปัจจุบันณวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ อยู่ ถึงช่วงของการสุกงอมของสังคมไทย สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเองก็ไม่ได้แปลว่านิ่งดูดาย พี่น้องประชาชนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ทุกภูมิภาคเนี่ย ได้ตกลงปลงใจร่วมกันว่า มันถึงเวลาละ ว่าประชาชนเองเนี่ย ก็ต้องการในการที่จะแก้ไขปัญหาต้องการที่จะปฏิรูป ได้โยงกันมาสองวัน สิ่งที่ประชาชนจะบอกกับสังคม จะบอกกับโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า รูปธรรมของการเปลี่ยนแปลงรูปธรรมของการปฏิรูปประชาชนมี ประชาชนมีคุณภาพประชาชนมีความพร้อมและประชาชนต้องการที่จะจัดการ ทุกระบบ ในพื้นที่ของประชาชน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสองวันนี้เนี่ย ประชาชนของทุกจังหวัด กำลังมาบอกต่อสาธารณะต่อสังคมโดยรวมว่า ประชาชนมีความพร้อมในการที่จะปฏิรูปประชาชนมีความพร้อมที่จะรับผิดชอบสังคม โดยใช้ ข้อสรุปร่วมกันว่า ประชาชนต้องการจัดการตนเอง จังหวัดที่ประชาชนอยู่ พี่น้องประชาชนอยู่พร้อมที่จะบริหารจัดการจังหวัดของตัวเองได้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่ประชาชนได้มา รวมกันร่วมกันในสองวันนี้ก็คือว่า ภายใต้โครงสร้างของสังคม ประชาชนก็เป็นแกนหนึ่งเป็นเสาหลักหนึ่งของสังคมไทย ประชาชนพร้อมที่จะยืนเคียงคู่ กับโครงสร้างอื่นๆในสังคม แล้ว สุดท้ายนี่ก็คือประกาศร่วมกันว่า ประชาชนเองเนี่ย ไม่ได้รอใดๆทั้งสิ้น มีหลายคำพูดที่บอกว่า ทุกคน ทุกท่านที่มาตรงนี้จะกลับไป ปฏิบัติการทันที ภายได้ปฏิบัติการไม่ได้แปลว่าเราเริ่มนับหนึ่ง จะใช้ปฏิบัติการโดยที่มีรูปธรรมทั้งคนทั้งงาน ทั้งผลผลิตที่มีอยู่เนี่ยขยายผลแล้วก็โยงให้กระบวนการการเรียนรู้และสู่การเปลี่ยนแปลงแล้วดันขึ้นมาข้างบนว่านี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนกำลังจะปฏิรูปแล้วก็จะมาสอดรับกับการปฏิรูปทางโครงสร้างที่สังคมข้างบนเนี่ยกำลังออกแบบอยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับก็มาที่ท่านสิริวัลบุตรราชนะครับท่านรองประธานสภาพัฒนาการเมืองท่านที่สองนะครับท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานแล้วก็สมาชิกสภาพัฒนาการเมืองพี่น้องที่รักทุกท่านตลอดจนผู้สื่อข่าวนะคะณสองวันที่ผ่านมานะคะเป็นโอกาสนะคะที่ภาคประชาชนของพวกเรา ซึ่งที่จริงแล้วก็คือพลเมืองไทยนะคะที่มีจิตใจมุ่งมั่น ที่จะแก้ไขและพัฒนาประเทศชาติของพวกเรา มีส่วนร่วมทุกกระบวนการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิรูปต่างๆระบบต่างๆที่เกิดขึ้น แท้ที่จริงแล้ว พี่น้องภาคประชาชนพลเมืองไทยของเราที่อยู่ในทุกพื้นที่ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเป็นพละพลังอันสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีร่วมกัน ซึ่งสองวันที่ผ่านมาและถึงณวันนี้นะคะอยากจะฝากพี่น้องเอ่อสื่อนะคะให้นำเสนอด้วยว่าพี่น้องของพวกเราที่อยู่ในทุกพื้นที่บนผืนแผ่นดินไทย เรามีจิตใจที่มุ่งมั่น ที่จะพร้อมกัน ร่วมกันปฏิรูปและพัฒนาประเทศของเรา ให้ก้าวพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นบนฐานของความไม่เข้าใจกันและเรา จะทำให้สิ่งที่พวกเราอยากเห็นร่วมกันเราไม่ได้มีความแตกแยกแต่เรามีความคิดต่างกันเท่านั้นซึ่งความต่างกันนี่แหละค่ะจะเป็นพลังที่สำคัญที่ทำให้พวกเราเกิดความสามัคคีตั้งมั่นที่จะรักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้โดยเฉพาะพวกเรายึดมั่นเอาที่ว่าพื้นที่เป็นตัวตั้งพวกเราพลเมืองไทยทุกคน คือพละพลังและแกนนำที่สำคัญในการปกป้องผืนแผ่นดินนี้แล้วก็ฝากให้พี่น้องทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในภาคส่วนสื่อภาครัฐแล้วก็ตัวพวกเราเอง เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นในฐานะพลเมืองไทยที่มีสำนึกอันดียิ่งไม่ว่าหญิงและชายค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านให้โอกาสพวกเราณวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็ไปที่ท่านอาจารย์สมานฟูแสงนะครับท่านสรุปว่าปฏิมัชชาพัฒนาการเมืองสามข้อนั้นมีอะไรบ้างนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในการ จัดสมัชชา ที่นี่เราดำเนินกิจกรรมมาสองวันเนี่ยอยากจะเสริมก่อนนิดหนึ่งว่า คนที่เข้าร่วมเนี่ยนะครับ เกือบทั้งหมด ผมใช้คำว่าเกือบก็แล้วกันไม่ไม่คงจะไม่พูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทั้งหมดคือคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีส่วนร่วม เรียนรู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการ อยู่กับชุมชนและเป็นผู้ปฏิบัติการโดยตรงแทบทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นความคิดเห็นที่หลากหลายที่มา พบกันตรงนี้เนี่ย มีความสำคัญยิ่งแต่มันมีความตรงกันในหลายประเด็นแต่เนื่องจากว่าในระยะเวลาที่จำกัดเนี่ย ทางคณะผู้ดำเนินการ สามารถสรุปเป็นสาระสำคัญ แล้วก็เขียนออกมาเป็นคำปฏิญญาโดยความเห็นร่วมกัน อยู่สามประการก็คือ สภาพัฒนาการเมืองโดยการสนับสนุนสมัชชาพัฒนาการเมืองโดยการสนับสนุนของสถาของสภาพัฒนาการเมือง เราจะดำเนินกิจกรรมหรือว่าทำให้เกิดรูปธรรมในการปฏิบัติการที่สำคัญก็คือ หนึ่งก็คือจะสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดสภาพลเมืองในระดับจังหวัด เพื่อให้มันเป็นสภาที่ปรึกษาสภาที่มีการพูดคุยในพื้นที่ที่มีความหมาย แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือเราจะมุ่งพัฒนาการเมืองภาคพลเมืองอย่างจริงจัง ให้มันมีความต่อเนื่องยั่งยืนเพื่อเป้าหมายในการพัฒนาการเมืองระดับประเทศ ให้มีคุณภาพ ต้องย้ำตรงที่ว่าให้การเมืองระดับประเทศและทุกระดับมีธรรมาภิบาลที่จะนำไปสู่การบริหารจัดการบ้านเมืองให้เกิด สังคมที่เป็นสังคมสมานฉันท์และสันติสุข สุดท้ายก็คือ ความเห็นที่ชัดเจนยิ่ง ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ที่เราได้รับจาก ทุกฝ่ายก็คือเราจะร่วมกันผลักดันให้มีการปฏิรูปประเทศไทยโดยการปฏิรูปโครงสร้างระบบการบริหารราชการแผ่นดิน ที่มุ่งสู่การเป็นท้องถิ่นหรือจังหวัดจัดการตนเอง เพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมในสังคม และก็ให้ประชาชนมีอำนาจในการปกครองตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งคิดแต่เราคิดร่วมกัน ในการที่จะผลักดันให้เกิด การเปลี่ยนแปลงขึ้นในอนาคตและผมคิดว่าโดยท่านประธานสภาที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ท่านรับฟังมาด้วยตลอดและพวกเราซึ่งเป็นผู้บริหารส่วนหนึ่งและเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันงบประมาณโครงการลงไปสู่พื้นที่เนี่ย มีความเป็นรูปธรรมแน่นอนในโอกาสจากนี้ไปที่สภาพัฒนาการเมืองจะสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งในการเมืองภาคพลเมืองในโอกาสต่อไปแน่นอนครับ
ครับก็ สิ่งที่เราได้ประกาศ เป็นปฏิญญาในวันนี้นะครับความจริง เราก็ได้ดำเนินการในบางส่วนบางด้านมาแล้วนะครับเช่น เราได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับ ภาคประชาชนในพื้นที่ทุกจังหวัด เรามีการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาการเมืองภาคพลเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิญญาดังกล่าวนี้ปฏิบัติได้ทันที นะครับและจะเป็นรูปธรรมต่อไปครับเมื่อในอนาคต ถ้าเราสามารถที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นใน ช่วงนี้นะครับก็ขอกราบเรียนครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับขอว่ามีคำถามอะไรที่ จะขอให้พวกเราได้ขยายความนะครับก็เชิญเลยครับ เชิญนะครับ ผมอยู่ข้างบนนี่ผมมองไม่เห็นท่านเพราะว่าแสงมันเข้าตานะใครจะถามอะไรเชิญเลยนะครับมองไม่เห็น เชิญครับ
กราบเรียนครับกับผมดาบตำรวจเทิดศักดิ์พลประสิทธิ์จากจังหวัดตรังนะครับเป็น สื่อด้วยนะครับแล้วก็เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง คนในในพื้นที่ได้รับ ได้รับทราบเรื่องของสภาพัฒนาการเมืองเนี่ยนะครับให้ให้ให้เป็นพิเศษครับผม อาจจะทำได้ไหมครับว่า เอาแต่ละภาคก่อนอาจจะไปสักสี่ภาคก่อนครับผมขอบคุณครับ
ใครใครตอบ
จากจันทบุรีค่ะ
ผม
อาจารย์ตอบเชิญท่านอาจารย์สมานจะขยายความนิดนึง
ครับ เนื่องจากว่าเรื่องของการให้การศึกษาทางการเมืองเนี่ยพอดีมันอยู่ใน บทบาทของคณะกรรมการชุดที่ผมเป็นประธานอยู่ชื่อว่าคณะกรรมการชัดเจนก็คือว่า นับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราจะ ให้การศึกษาทางการเมืองผ่าน เรื่องของการฝึกอบรม วิทยากร เป็นวิทยากรที่ปฏิบัติการในพื้นที่ในเรื่องเกี่ยวกับการการเมืองภาคพลเมืองโดยในจำนวนนี้เนี่ยเราได้กำหนดไว้เบื้องต้นว่าเราจะมีเด็กจะมีเยาวชน ในระดับส่วนหนึ่งก็จะเป็นในระดับอุดมศึกษาและระดับที่อาจจะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่เข้ามามีส่วนร่วม ในส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เรากำลังพยายามจะ ผลักดันให้โครงการต่างๆซึ่งมันมีในปีห้าเจ็ดเนี่ยวันที่แปด มกราคมโทษแปดกุมภาพันธ์นี้เราจะไปบูรณาการกิจกรรมและในโครงการของแผนปีห้าเจ็ดเนี่ย โดยที่จะพยายามให้ มีส่วนในการที่จะไปสนับสนุนเรื่องของเยาวชน เป็นการให้การศึกษาทางการเมืองที่เชื่อมโยงกันต่อเนื่องกันให้ได้ หลังจากวันที่แปดเนี่ยจะมีความชัดเจนขึ้นยิ่งขึ้นนะครับส่วนหนึ่งมีต้นทุนอยู่แล้วและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการจัดทำหลักสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้นเป็นหลักสูตรเฉพาะเป็นหลักสูตรที่เป็นชุดความรู้ที่ส่วนหนึ่งเราได้พูดกันมาส่วนหนึ่งแล้วล่ะว่าจะมุ่งสู่เรื่องของเยาวชนเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเกิดขึ้นเป็นพื้นฐานมีแน่นอนส่วนจะขยายได้มากขนาดไหนนั้นเราจะไปคุยกันในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ
ครับผมก็ใคร่ขอ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบก็คือว่า เราเห็นว่าเรื่องของการให้การศึกษาทางการเมืองนี่นะครับเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการเมือง ที่จะให้ประเทศไทยนั้นมีระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่นะครับ มีความสมบูรณ์สมบูรณ์ยั่งยืนนี่นะครับด้วยเหตุนี้นะครับสภาพัฒนาการเมืองได้เห็นชอบที่จะ ให้มีข้อเสนอไปยัง รัฐบาลก็ดีกระทรวงศึกษาธิการก็ดี ในเรื่องของ การ ปฏิรูปหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับกระบวนการในการให้การศึกษาในสถาบันการศึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นบทบาทหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลักเรียกว่าเป็นการให้การศึกษาในระบบการศึกษานะครับซึ่งขณะนี้เราข้อเสนอดังกล่าวนี่เสร็จแล้วครับแต่ เรา ยังไม่สามารถยื่นเสนอต่อรัฐบาลได้เนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองและรัฐบาล ปัจจุบันนี้ก็ได้ประกาศยุบสภานะครับก็คงจะมีการนำเสนอ รัฐบาลชุดต่อไปนะครับ รวมถึงการที่จะให้การศึกษาทางการเมืองนอกระบบการศึกษา นะครับโดยการจัดตั้งสถาบันพัฒนาประชาธิปไตยอันนี้เป็นบทบาทภารกิจของสภาพัฒนาการเมืองเองซึ่งกำลัง ดำเนินการควบคู่กันไปด้วยนะครับอันนี้ก็ใครกราบเรียนให้ทราบเพราะว่าการที่จะสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยให้ประสบความสำเร็จและทำให้ระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยมีความ ชอบธรรมประสิทธิภาพประสิทธิผลและมีเสถียรภาพต่อไปได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือประชาชน จะต้องมีความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สภาพัฒนาการเมืองกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ครับขออนุญาตเรียนถาม
เชิญนะครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามครับพี่ก่อนครับอาเชิญ ครับขออนุญาตเรียนถามครับเหลือเวลาอีกสองวันที่จะมีการเลือกตั้งไม่ทราบว่าสภาพัฒนาการเมืองจะมีจุดยืน เลือกตั้งก่อน ปฏิรูปก่อนปฏิรูปก่อนหรือเลือกตั้งก่อน จะมีจุดยืนหรือมีข้อประกาศจุดยืนอย่างไรบ้างโดยให้ ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในขณะที่จะเข้าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้นะครับในเวลาอีกสองวัน จะมีการนำเสนอหรือ action อะไรบ้างครับ
สภาพัฒนาการเมืองเรา ยังไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ นะครับเพราะว่าเราได้มี แถลงการไปก่อนหน้านี้ สองฉบับด้วยกัน นะครับและเนื่องจาก เราได้ปิดสมัยประชุมไป เมื่อปลายเดือน ไม่กี่วันมานี้เองครับเมื่อมกรานี้นะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้เราก็ยังไม่ได้มีการ ประชุมกันนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ย เราคงไม่มี จุดยืนหรือว่าแถลงอะไรนะครับว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกตั้งแล้วค่อยปฏิรูปนะครับ ส่วนใครจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็ดีหรือไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ดีก็ให้เป็นวิจารณญาณของพี่น้องประชาชน นะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่า ประชาชนแต่ละฝ่ายแต่ละท่านท่านก็มีเหตุผลของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะปฏิรูปการเมืองหรือพัฒนาการเมืองนี้นะครับในส่วนที่สภาพัฒนาการเมืองดำเนินการเนี่ย เราทำให้เกิดความยั่งยืนถาวรนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ไม่ใช่เรื่องฉาบฉวยเพราะฉะนั้นกระบวนการปฏิรูปเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลา เรามีแผนพัฒนาการเมืองซึ่งมีหกยุทธศาสตร์ที่สภาพัฒนาการเมือง ดำเนินการอยู่ในขณะนี้รวมถึงกลยุทธ์ ของการพัฒนาการเมืองอีกเจ็ดกลยุทธ์นะครับซึ่งเรา ทำอย่าง มีน้ำหนักมีขั้นมีตอนมีกระบวนการต่อเนื่องนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือภารกิจสำคัญครับที่จะนำไปสู่การ ปฏิรูปการเมืองหรือพัฒนาการเมือง ในระยะต่อไปนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันในช่วงระยะ ที่เป็นวิกฤตการณ์ข้างหน้านี้นะครับสภาพัฒนาการเมืองเรามี มติครั้งล่าสุดเนี่ยว่าจะมีการจัดตั้ง คณะกรรมการเพื่อจัดทำข้อเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งขณะนี้กำลังจะวางองค์ประกอบของคณะกรรมการดังกล่าวนี้เพื่อเข้าสู่ ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการสภาพัฒนาการเมือง ในในการประชุมครั้งต่อไปต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็คงจะได้มีการจัดทำข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการเมืองนะครับหรือว่ากระบวนการที่จะนำไปสู่กลไกในการที่จะปฏิรูปการเมืองอย่างแท้จริงต่อไปนะครับอันนี้เป็น มติในการประชุมสภาพัฒนาการเมืองครั้งล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งนะครับที่จะให้ รูปแบบของคณะกรรมการดังกล่าวปรากฏออกมาแล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปครับท่านครับ
ครับผมจากการประชุมครั้งนี้จะมีผลต่อเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่กับประเทศไทยของเราปัจจุบันนี้นะครับว่าจะมีผลให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจ ทั้งสองส่วนนะครับผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่การประชุมในครั้งนี้มติของที่ประชุมทั้งหมดเท่าที่ฟังดูนะครับทั้งส่วนที่ปฏิรูปก็ตามจะเลือกตั้งก็ตามทุกส่วนเนี่ยมีความเห็นร่วมกันหมดเพราะฉะนั้นการประชุมในครั้งนี้ท่านคิดว่าจะมีผลต่อการที่จะ ให้ปัญหาทั้งหลายในยุติได้เร็วขึ้นไหมครับท่าน
ครับผมผมตอบงี้นะฮะคือไม่ว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งก็ดีหรือเลือกตั้ง แล้วค่อยปฏิรูปก็ดีเนี่ย สองแนวทางนี่ เห็นพ้องต้องกันว่าประเทศไทยต้องปฏิรูปการเมืองและปฏิรูปประเทศอันนี้ถูกต้องไหมครับ ทุกฝ่ายไม่มีใครปฏิเสธว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้วที่จะต้อง กับความต้องการ ของทุกภาคส่วน ทุกกลุ่มที่เห็นตรงกัน ว่าประเทศไทยถึงเวลาแล้วครับที่เราปฏิเสธ การปฏิรูปการเมืองการปฏิรูปประเทศที่เป็นรูปธรรมต่อไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าใน โอกาสข้างหน้านี้แล้วก็คงไม่ใช่เวลาที่เนิ่นช้าไปสภาพัฒนาการเมือง เราอยากที่จะทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังและในระยะเวลาสั้นๆข้างหน้านี้เนี่ยนะครับที่จะทำให้วิกฤตการณ์ของประเทศนั้นนะครับมัน ค่อยๆมีการคลี่คลายไปแล้วก็ด้วยบรรยากาศของความปรองดองสมานฉันท์เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็น หนึ่งในยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาการเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะสอดรับกันแล้วก็ จะนำไปสู่การที่เราจะพัฒนาการเมือง อย่างอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนไม่ใช่เรื่องฉาบฉวยหรือว่าเรื่องที่ เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราจะให้เกิดผลในทางการปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย จะต้องผ่านการกลั่นกรองผ่านการระดมความเห็นผ่านความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนถึงจะตกผลึกออกมาให้ได้นะครับอะไรที่มันเร็วเกินไปมันอาจจะฉาบฉวยแล้วก็เป็นอันตรายได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าการที่ สภาพัฒนาการเมืองดำเนินการทุกวันนี้มันก็จะสอดรับกับการที่จะแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เช่นเดียวกันครับ
ขออนุญาตคำถามครับจะมีความเชื่อมั่นได้อย่างไรครับว่าหกปีที่ผ่านมาสภาพัฒนาการเมืองไปพัฒนาการเมืองมากน้อยขนาดไหนโดยที่รัฐบาลไม่เคยหยิบประเด็นเข้าไปพิจารณาเลย สองสาม รัฐบาลที่ผ่านมาและจะเชื่อมั่นที่ไหนว่าการมีการเลือกตั้งแล้วจะหยิบประเด็นการพัฒนาการเมืองหรือการปฏิรูปการเมืองไปสู่การทำนโยบายที่เป็นจริงจากที่สมาชิกหลายคนนำเสนอครับ
ผมคิดว่าพลังของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาล พรรคไหนมาเป็นรัฐบาล คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าปฏิเสธพลังของ พี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็จะเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมาอีกครับ มันจะหมุนเวียนเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าพรรคใดจะมาเป็น รัฐบาล ไม่ว่าพรรคใดจะมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็คงจะเห็นพ้องต้องกัน นะครับว่าถึงเวลาที่จะต้องปฏิรูปการเมืองและ ถึงเวลาที่บทบาทของสภาพัฒนาการเมืองจะเป็น เครื่องมือสำคัญของการ พัฒนาการเมืองในระบบประชาธิปไตยต่อไปนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับและผมก็คิดว่า สิ่งที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ก็คงไม่มีอย่างอื่นนอกจากพลังของพี่น้องประชาชนซึ่งเราได้เห็นในการจัดสมัชชาพัฒนาการเมืองในครั้งนี้และก็รวมถึงพลังของพี่น้องประชาชนที่เราได้เห็นในการลงไปทำกิจกรรม ในระดับพื้นที่นะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่าการการละข้างหน้าคงระยะเวลาสั้นๆนี่คงจะได้เห็นรูปธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการเมืองการพัฒนาการเมืองคงไม่มีใครอยากจะเห็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มีใครอยากจะเห็นการประพฤติผิดหลักธรรมาภิบาล หรืออะไรที่ไม่เป็นไปตามหลักทำนองคลองธรรมนะครับเพราะว่า พี่น้องสื่อมวลชนเองก็เป็นหูตาของบ้านเมือง นะครับภาคประชาสังคมทุก พื้นที่ทุกประเทศทั้งประเทศนี่ก็เป็นหูตาของ ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าพลังประชาชนตรงนี้จะเป็นพลังผลักดันสำคัญของการปฏิรูปการเมืองหรือการพัฒนาการเมืองต่อไปครับ เชิญฮะ
ครับ
ครับผมมาจากอุทัยธานีคืออยู่ภาคพื้นที่โดยตรง แต่ว่าในภาคพื้นที่เนี่ยมีความเข้มแข็งมากแล้วแต่ว่าในบางพื้นที่อาจจะขาดการเชื่อมโยง คือผมอยากให้คือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่สภาเป็นเจ้าภาพ แต่ต่อไปขอให้ทางสพมจังหวัด หรือว่าคบจเนี่ยเน้นการเชื่อมโยงภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดให้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และเกิดความเข้มแข็งต่อไปขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณกับข้อเสนอแนะนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าสภาพัฒนาการเมืองนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับท่านก็คงจะรับข้อเสนอแนะนี้ไป พิจารณาแล้วก็รีบดำเนินการให้เกิดผลในทางปฏิบัติต่อไปครับ เชิญครับมีอีกไหมครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับผมณรงค์ชัยทิพย์มณีนะครับจากวิทยุกองทัพบกและนักจัดรายการนะครับก็คือตามที่ท่านได้บอกว่าจะมีการฝึกอบรมคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการเมืองในพื้นที่นะครับก็คือเป็นเรื่องที่ดีที่ควรสนับสนุนนะครับก็แต่ขอให้เพิ่มโอกาสนะครับให้ประชาชนในพื้นที่นะครับได้เพิ่มในทางด้านสื่อ นะครับหรือว่าฝึกเยาวชนหรือว่า ของสพเอ้สพมที่อยู่จังหวัดต่างๆเนี่ยได้เพิ่มสื่อให้ความรู้ด้านการเมืองอย่างนี้นะครับแล้วก็ควรจะให้เยาวชนได้เข้ามีมาร่วมในด้านสื่อเช่นการประกวดภาพยนตร์เรื่องสั้นนี่ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์สมานก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านท่านก็รับข้อเสนอนี้ไปครับ อันนี้ไม่ได้คำถามเป็นเป็นข้อเสนอแนะนะครับ มีอีกไหมครับ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับก็ในโอกาสต่อไปในกิจกรรมของสภาพัฒนาการการเมืองต่อไปในในข้างหน้านี้ก็ ใครที่จะขอความร่วมมือเช่นเดิมนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆสื่อมวลชนไว้ณที่นี้นะครับผมขอปิดการแถลงข่าวของสภาพัฒนาการเมืองในวันนี้ครับขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ